พี่น้องฮ้อนแฮงพากันมาเล่นน้ำ พุ่นสวนทางหลัง เบิ่งคน เบิ่งคนพู้นน่ะ หม้องมาเล่นน้ำ พากันฮ้อนแฮงมาเล่นน้ำ มีไอศกรีมขาย คนก็หลายหลาย เป็ดก็มีเดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายเป็ดอยู่ <laughs> เป็ดก็มี เดี๋ยวสิไปถ่ายเป็ด บรรยากาศดีมากเลย แดด คนมาเล่นน้ำเต็มอยู่ You not go swim.
Hui.
<laughs> ถอนโกนหู <laughs> วิวพี่น้องพู้นน่ะ
Wir sind immer da, ganze Team. Grüezi alle.
คนหลายทั้งลูกทั้งเด็กเล็กเด็กแดงร้านขายไอศกรีม ทางพี้ก็มี คนสิลงไปเล่นน้ำอยู่ นอนใต้ร่มไม้ ใต้ร่มไม้เย็นเย็น หอมไอศกรีม
Think I'll take.
Smell something ice cream or not ice cream. เดี๋ยวสิไปถ่ายเอาเป็ด เป็ดก็เล่นน้ำสวดๆอยู่ ห่านก็มี เป็ดก็มี มาฮอดแล้วจักสิลงบ่ลงดอก มันเป็นฮ่มหนาวหนาว ตอนอยู่เทิงรถร้อนว่าซั้น เทิงรถร้อนร้อน แต่ว่าวิวคักพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ป่าไม้ ป่าไม้ ป่าสน สนามหญ้า ทางพู้นคน ยะ you can go foot เอาตีนไปแช่ไปพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข้อยเลาเอาตีนไปแช่ ร้านไอศกรีม สองร้าน ยะ I stay here เฝ้ากระเป๋าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิลงไป บ่ทันได้ลง มันเป็นจักสิหนาวบ่หนาว พ่อใหญ่นั่นว่าเอาตีนไปแช่น้ำก่อนเด้อว่าซั้น ให้สาวกาฬสินธุ์นั่งเฝ้ากระเป๋า เออ ก็สิเฝ้าอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไสดอก บรรยากาศดีพี่น้อง ต้นไม้ก็เขียวงาม พู้นน่ะ วิวคักวิวแน่ สวยมากเลย เทิงห่านเทิงเป็ดอยู่พู้น เดี๋ยวสิไปถ่ายเอานำเพิ่นอยู่ ร้อนเด้พี่น้องมื้อนี้ประมาณสาม บ่ถึงสามสิบดอก ยี่สิบกว่าองศา แล้วมื้อหลังข้อยสิเฮ็ดขนมปัง ข้อยสิหัดเฮ็ดขนมปัง แต่ว่าคันกินบ่ได้สิเอามาให้เป็ด <laughs> สิหัด สิหัดอบขนมปังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดคลิปอะ หัดเฮ็ดขนมปัง แต่กี้เคยเฮ็ดอยู่ เอาให้พ่อใหญ่เลาลองเลาก็ว่าบ่แซ่บ แต่ว่ามันเป็นอยู่เดะพี่น้อง เป็นขนมปังอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่ารสชาติมันใส่บ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่แซ่บว่าซั้น เนี่ย มันยังบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่แป้งแล้วก็ไปหัดเฮ็ด คันมันบ่ดีบ่งามก็เอามาให้เป็ดกิน <laughs> เดี๋ยวสิได้ อั่น ไปหาเฮ็ดขนมปัง เอาพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาเล่นน้ำก็เลยเอาภาพเอาวิวมาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำพู้นรถไอติมเดี๋ยวจั่งค่อยไปซื้อ มีไอติมมีสแน็คมาขาย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า